ขออภิวาท แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอนมัสการพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงแล้ว ไพเราะในเบื้องต้น ไพเราะในท่ามกลาง ไพเราะในที่สุด กราบขอนอบน้อมต่อ พระอริยสงฆ์สาวกของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่านั้น ด้วยเสียงกล่าวครับ ขอกราบสวัสดี พี่น้องชาวไทยพุทธ ทั่วโลก ทั่วประเทศไทย ที่ฟังรายการ ของผมในขณะนี้ พี่น้องชาวไทยพุทธที่รักและเคารพอย่างสูง วันนี้เป็นวัน สำคัญสูงสุดวันหนึ่งของพี่น้องชาวพุทธ ก็คือวันวิสาขบูชา เป็นวันที่ชาวพุทธทั่วโลก รับรู้ ตรงกันว่า เป็นวันถือกำเนิดหรือวันประสูติ ของพุทธองค์ องค์ปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อ สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ปีเศษ มาแล้ว ขณะเดียวกันก็เป็นวันตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ รู้แจ้งโลก เป็นผู้ ถึงแล้วซึ่งความเป็น พระตถาคต และ เป็นวันเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานของพระองค์ ตลอดระยะเวลาที่พระพุทธองค์ได้ บรรลุรู้แจ้ง สรรพสิ่งในโลกนี้ โดยเฉพาะ รู้แจ้งในเรื่องของการดับทุกข์ อย่างสิ้นเชิงของมนุษย์ ที่กำเนิดขึ้นมา ในวัฏสงสาร ในเส้นกาลเวลาที่ ไม่มี จุดจบ เรียกว่าวัฏสงสารนั้น พระพุทธองค์ได้เมตตา ธรรมะ หรือข้อปฏิบัติ ในการออกจากวัฏสงสารแห่งการเกิด การแก่ การตาย ได้อย่างสมบูรณ์ในอริยมรรคมีองค์แปด พี่น้องที่รักชาวพุทธทั่วไทยทั่วโลก หวังว่าท่ามกลาง ภัยพิบัติ สารพัด ดินน้ำลมไฟ การแปรเปลี่ยนวิกฤตของ สิ่งแวดล้อม นะครับฤดูกาลทั้งหลาย ภัยพิบัติที่เกิดจากสงคราม ที่เกิดจากการเมืองที่เกิดจากการเอาเปรียบที่เกิดจากการเข่นฆ่า ของมนุษย์ด้วยกัน รวมทั้งภัยพิบัติที่เกิดจาก การที่มนุษย์ยังไม่รู้ การออกจากการเกิดแก่เจ็บตาย ของตนเอง ภัยพิบัติอันเกิดจากการที่มนุษย์ไม่รู้ ในความคิด ที่เป็นตัวกิเลสตัณหาที่เป็นธาตุของความอยาก อันเป็นกิเลส อันเป็นความโลภความโกรธความหลง อันเกิดจากตัณหา มานะทิฏฐิทั้งหลายได้กระหน่ำซ้ำเติมมนุษย์ ให้สร้างบาปเวร ต่อตนเองและต่อคนรอบข้างไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ถ้าเป็นนักการเมืองก็สร้างบาปเวรให้เกิดขึ้นกับ ประเทศต่างๆให้เกิดขึ้นกับมนุษยชาติด้วยกันเองอย่างกว้างขวางอย่างไม่รู้จบรู้สิ้นนั้น คำตอบคำสอนพระธรรมคำสอนของพุทธองค์เท่านั้น ที่จะชำระที่จะมาลายที่จะกระจัดสิ้นซึ่งความมืดซึ่งภัยพิบัติทั้งหลายให้หมดสิ้นไปจากตัวเราจากสังคมเราจากแผ่นดินมนุษยชาติได้ เพราะฉะนั้น จึงไม่แปลกว่าสหประชาชาติยอมรับว่าศาสนาพุทธคือศาสนาเอกของโลกที่จะสร้าง ที่จะนำมาซึ่งสันติสุขแห่งตน ทั้งเป็นสันติสุขภายในและเป็นสันติสุขภายนอก ในตนเองในครอบครัวในสังคมในประเทศชาติ เป็นคำสอนเป็นหลักปฏิบัติที่แท้จริงแท้แน่นอนที่จะนำไปสู่การสร้างสันติภาพโลกแห่งความสงบสุข ท่ามกลางโลกแห่งภัยพิบัติและโลกแห่งความมืดมิดเช่นนี้ พี่น้องชาวไทยพุทธ ทั่วโลกครับ ท่านฟังรายการผมแล้ว เราจงภูมิใจที่เราเป็นชาวพุทธ แต่อย่าเป็นชาวพุทธในทะเบียนบ้าน โดยที่เราไม่รู้ว่าพระพุทธองค์สอนอะไรเรา จงเป็นคนที่เป็นชาวพุทธที่รู้ว่าพระพุทธองค์สอนอะไร แล้วนำมาปฏิบัติ ให้หายจากความโง่ ให้เป็นคนฉลาดให้เป็นคนเจ้าปัญญา เป็นผู้ที่รู้แจ้งเรื่องราวต่างๆเช่นพระพุทธองค์ แล้วเราจะเป็นความหวังแก่คนรอบข้างอย่างน้อยๆแก่ตัวเองก่อนครับ ซึ่งในที่สุดแล้วเราจะเป็นความหวังแก่มนุษยชาติบนโลกใบนี้ พี่น้องที่รักและเคารพครับ พี่น้องชาวไทยพุทธครับ พระพุทธองค์ได้เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของมนุษยชาติได้เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของเทวดา ในเรื่องของการพัฒนาตน พัฒนาจากความโง่ก็คือ คนที่โง่นั้น อ่านอะไรแล้วก็จะติดแค่ตัวอักษร คนที่ฉลาด จะเจาะลึกเข้าใจความหมายให้ได้ในตัวอักษรนั้นๆ ในบทการเรียนรู้บททดสอบของชีวิตหรือบททดสอบการงานนั้นๆนั่นเรียกว่าความฉลาด ถือว่าได้พัฒนาตัวขึ้นมาในระดับกลาง แต่พระพุทธองค์ได้ให้กำลังใจให้การสอนมนุษย์และเทวดาให้ยกระดับขึ้นมาถึงจุดสูงสุด ก็คือเมื่อเรารู้ความหมาย ในคำสอนของพุทธองค์ เมื่อเรารู้ความหมายในบทชีวิตของเราบทการงานของเราไม่ว่าจะเรื่องราวใดก็ตามที่เราได้ผ่านมาที่เราได้เผชิญอยู่ มนุษย์ผู้นั้นได้ซึมซับความหมาย ต่างๆเข้ามาเป็นคุณสมบัติของตนเอง คำสอนของพระพุทธองค์นั้นในอริยมรรคมีองค์แปดล้วนตั้งแต่ท่านทำให้เป็นตัวอย่างว่าจะต้องนำมาปฏิบัติให้บรรลุ รู้แจ้ง ถึงที่สุดคือนิพพาน พี่น้องที่รักและเคารพครับนั่นคือ คนที่มีปัญญาที่แท้จริง โลกใบนี้ พระพุทธองค์ได้เมตตาให้เห็นแล้ว สองพัน กว่าปีครับว่า มนุษย์ เป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกใบนี้ สามารถพัฒนาตัวเองจากความโง่ เป็นความฉลาดเป็นคนที่มีปัญญาเลิศ ชาวไทยพุทธ ทั่วโลก วันนี้ผมเองทนายโสนิสุวรรณี ขอนำบทเรียนนี้ สู่ทุกท่าน ในวันวิสาขบูชา โลกใบนี้สังคมใบนี้โดยเฉพาะเมืองไทยจะกอบกู้ได้ ไม่ใช่เรื่องของการเมือง ไม่ใช่เรื่องของอื่นใดเลย จะกอบกู้ได้ด้วยธรรมะของพระพุทธองค์แน่แท้ครับ ธรรมะต้องไปอยู่ที่การเมืองธรรมะต้องไปอยู่ที่การบริหารราชการธรรมะต้องอยู่กับเราในการงานแล้วเมื่อนั้น โลกใบนี้สันติภาพใบนี้จะเกิดขึ้นจริง กับเรากับแผ่นดินไทยของเรากับโลกใบนี้ของเรา ด้วยการนำพระธรรมคำสอนของพุทธองค์มาเป็นแกนหลักมาเป็นธงชัยมาเป็นตัวนำเท่านั้น ความสุขสวัสดีจงมีกับพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วโลก และหวังว่าพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วโลก จะได้นำวิถีการหลักการจิตวิญญาณของพุทธองค์ ฉุดช่วยชาวโลกให้พ้นจากภาวะอันตรายขนาดนี้ไปด้วยกัน สาธุ